ETF ถือเป็นสินทรัพย์การลงทุนที่ได้รับความนิยมอย่างมากในต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกาค่ะ ทำไม ETF ถึงได้รับความนิยม วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ ETF ให้มากขึ้นค่ะ ETF หรือ Exchange Traded Fund คือกองทุนรวมดัชนีที่มีการบริหารผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนีที่อ้างอิงมากที่สุดค่ะ เช่น ดัชนีทองคำ ดัชนีหุ้นเซ็ต50 เซ็ต100 หรือดัชนีอุตสาหกรรมต่างๆ เป็นต้น ซึ่งจะมีนโยบายจ่ายเงินปันผลด้วยหรือไม่ก็จะขึ้นอยู่กับนโยบายของกองทุนนั้นๆ ค่ะ ซึ่ง ETF เป็นลูกผสมระหว่างหุ้นและ Index Fund ค่ะ สิ่งที่เหมือนหุ้นคือจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ทำให้ซื้อขายได้ที่ราคาเรียลไทม์เลย ต่างจาก Index Fund ค่ะ ที่ซื้อขายได้ที่ราคาณสิ้นวันทำการเท่านั้น สิ่งที่เหมือน Index Fund คือมีลักษณะเป็นกองทุน เราไม่ต้องเลือกหุ้นเอง มีการกระจายความเสี่ยงตามนโยบายของกองทุนนั้นๆ ค่ะทำให้ ETF มีผลตอบแทนและความเสี่ยงตั้งแต่ระดับต่ำไปจนถึงสูง แตกต่างจากหุ้นที่มีผลตอบแทนและความเสี่ยงที่สูงค่ะ จะเห็นว่า ETF เป็นการนำข้อดีของทั้งหุ้นและกองทุนรวมมาผสมผสานเข้าไว้ในที่เดียวค่ะ แต่ที่แตกต่างคือ ETF จะมีผู้ดูแลสภาพคล่อง ที่จะช่วยให้ราคาซื้อขายสอดคล้องกับการขึ้นลงของดัชนีที่อ้างอิงอยู่เสมอค่ะ เช่น ETF ของประเทศสหรัฐอเมริกา iShares Core S&P 500 ETF เป็นกองทุนที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก โดยมีนโยบายลงทุนในหุ้นที่เป็นส่วนประกอบของดัชนี S&P 500 และมีเป้าหมายสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับผลตอบแทนของดัชนี S&P 500 มากที่สุดค่ะ สรุปข้อดีของ ETF คือ ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่ต่ำกว่าการลงทุนหุ้นรายตัว มีการกระจายการลงทุน มีธีมการลงทุนที่หลากหลาย และส่วนใหญ่มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่ากองทุนรวมทั่วไปค่ะ นอกจากนี้ ETF ยังมีเครื่องมือหลายอย่างที่กองทุนรวมอาจใช้ไม่ได้ค่ะ เช่น การซื้อขายออปชันเข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ETF มีความโปร่งใสสูง มีข้อมูลที่เช็คได้ตลอดเวลา ซึ่งข้อมูลที่โปร่งใสกว่ากองทุนรวมนี้ อาจจะช่วยดึงนักลงทุนรุ่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆได้นั่นเองค่ะ ETF ถือเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ลงทุนที่ในประเทศไทยอาจจะยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก แต่ในต่างประเทศได้รับความนิยมมานานแล้วค่ะ เช่นใน Berkshire Hathaway ของวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลกก็ให้ความสนใจกับการลงทุนใน ETF ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันไทยมี ETF 11 กองทุนค่ะ แตกต่างจากสหรัฐที่มี ETF ราว 2,000 กว่ากองทุน และจำนวนกองทุน ETF ทั่วโลกก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย นอกจากนี้จากข้อมูลของ Global ETF Survey ปี 2021 โดย JP Morgan พบว่า ETF ทั่วโลกมีมูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ AUM ปี 2020 คือ 7.56 ล้านล้านเหรียญ เพิ่มขึ้นจากปี 2019 24.1% โดย AUM ของ ETF ในสหรัฐคิดเป็นสัดส่วนมากที่สุดคือ 75% ของมูลค่า AUM ของ ETF จากทั่วโลกเลยค่ะ และจากข้อมูลของ ETF.com พบว่า ETF ในสหรัฐที่เป็น Top 20 สร้างผลตอบแทน Year to Date ปี 2021 ได้ราว 20%และมีผลตอบแทนย้อนหลัง 3 ปีเฉลี่ยราว 10-20% ซึ่งเป็นผลตอบแทนที่น่าพอใจเช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ETF ถึงได้รับความนิยมอย่างมากในต่างประเทศ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนเริ่มสนใจ ETF บ้างแล้วใช่ไหมคะ และอาจมีคำถามว่าหากสนใจซื้อ ETF จะซื้อได้ที่ไหน เนื่องจาก ETF สามารถซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้เหมือนหุ้น ดังนั้นแค่เปิดบัญชีซื้อขายหุ้นก็สามารถซื้อขาย ETF ได้แล้วค่ะ แต่หากใครต้องการซื้อขาย ETF ต่างประเทศ อย่างตลาดสหรัฐอเมริกาที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง เพียงแค่เปิดบัญชีกับ Easy Invest ก็สามารถลงทุนใน ETF ตลาดสหรัฐอเมริกาได้แล้วค่ะ ETF เป็นทางเลือกการลงทุนในอนาคตหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ และมีนโยบายการลงทุนที่หลากหลาย ดังนั้นก่อนตัดสินใจลงทุน เราควรศึกษาข้อมูลให้ดี ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการลงทุนของกองทุน ผลตอบแทน ความเสี่ยง และค่าธรรมเนียม เพื่อให้ตอบโจทย์เป้าหมายการลงทุนของเรามากที่สุดนะคะ